อยู่
เออก็ยายเนาะ
อะไรคะ โอ้ย
เออเออทุกคนทุกคนเอาไหนไหน
ย่าไม่ไหวแล้ววันนี้
อ๋อนี่ละก้นก้นเหมือนเนี่ย
อ่า
คุณยาย คุณยายตุ้มนิดนึง
เอาบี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  ตุ้มมามันก็มีเกงอยู่เลย
ไม่เผื่อเผื่อเราหันกล้องไปไง
บัตรศิวาเนาะ
กล้องมันอยู่ต่ำไง
โอ้ก็ไปต่ำเนาะ
<laughs>
จึ๊บจึ๊บตึงตึงนะครับตึงตึงนะครับตึงตึง
เฮ้ยตึง
ตึงตึงนะครับตึงตึง
ตึงตึงตึงเลย
ตึงตึงสวัสดีปีใหม่และสวัสดีปีใหม่ ถึงไปเต้นอาราบิกใส่เศร้าแต่จะเอาเนอะชึบเออ ไอศครีม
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 อะไรอ่ะ
<laughs> อย่านั้นนึกขึ้นคือเพิ่งเงือกไปจะควางนึกใส่เขาเราอย่างเขานึกขึ้นเงือก
ไอศครีม
โอ้ไม่จะไม่ถูกสักหน่อยจะไปเก็บได้ไง
เออ นี่กินไห
กินไหม
ดอกไม้เหรอ
ม
โอ้ย
อะไร
สวยจังเลย
เออ
สวยจัง เออ สวยจังเลยนะ
อะไร เออ
โดดซักยาแล้ว
เออถ้วยมันแตก โอ้ยกูอยากคนีเปิดไฟเบิ่งเด้
สวัสด ปีใหม่แล
ทางไหนนอก้ผู้บริการไฟนี่
ว
มืด
นี่แหละ
เนี่ย
อุ้ย อด
ตื่นหูน่อยตื่นโอ้โห
ล
ผู้ถือไทยกับผู้เจ้าของกูมาไทยคือคือกันแท้
หัวกับฟูก
ก็ได้
ไข้
เป่าให้นะ
พี่มัดเป็นไข้เป่าให้หน่อยหัวแตก
เป่าให้หน่อยหัวแตก
พี่มัดหัวแตกเป่าให้หน่อยนะ พี่มัดหัวแตก
หายแล้ว เย้ หายแล้ว หาย
เอี้ยง
แล้ว
หายแล้วค่ะ
เอี้ยง
เยี่ยมไหน
เออหาย
เอ้ยหัวดังโป๊ะ
หัวหัวแตกดังปุ๊
<laughs>
เอาอ่ะ เออ
ดังโป๊ะ
หัวแตกดังปุ๊เลยจ้ะ
โอ้ยวันนี้ย่าไม่ไหวเลย
นี่หนูจะพานักเรียนออกกำลังกายท่าอะไรเนาะ เอาอาจารย์อาจารย์ฝึกท่าออกกำลังกายหน่อยเอาพร้อมกันอ่าหนึ่ง
โอ้ เนี่ย
สอง
ยังอ่ะ
เงิน
เอาเงินเหรอ
เออ เงินเลยยะ
เงินอยู่ใกล้ๆนี่เหรอเงินน่ะ
เอ้ยจักว่ารู้หลอกแต่ของไฟเก็บใส่ถุงเจ้าของ
ใส่ถุงเหรอเด้อ
<laughs>
ไม่ถุงกับเงินมันมันหลุดกันอยู่แล้ว มาหล่นเยอะๆเลย
หล่นมาเยอะ
หนึ่ง สอง สาม
ๆกระต่ายน้อย
สี
กระต่ายน้อยสีชมพู
่
เออ
ห้า เอา โอ้
เอาใบพัดมันไปใส่คือยังแต่ตัวมอเตอร์
มันออกไปใส่เนี่ย
เฮ้
ให้เป็นมันเป็นพัดลมนี่นี่อันอันบักแตงโมนี่ เอาย่าปักย่าปัก โอ้โอ้โอ้
พี่พลอย พลอย ไหนคนไหนที่พลอย
พ่อจ๋า
นี่เหรอ
อืม
โอ้ยอุ้ยค่ะอุ้ยเนี่ย
โอ้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอ้ยเดี๋ยวโดนอุ้ย
อย่าโยนเขาบอกอย่าโยน
อย่าโยนอย่าโยน
น่ากลัว โอ้ยอย่าโยนนะ
พี่พลอยอย่าโยน
เพชรอย่าโยนชุดจ้าเพชรนี่โยน
เอาเพชรดิ ห้อยแขนตาตาบมันก็ไม่เห็น
ดูกระโปรงนะยายดูชุดลายนี่คือพลอยชุดเนี่ย นี่คือเพชรนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้
ตาตามันว่าเห็นเหรอมันกระจางหน่อยเนาะยา
ไม่เห็นตาตาบ
เนี่ยมันจางลงแล้วเนี่ยตาตามเนี่ย อะโตจิงโตอะโตอะจิงปิงอะโตอะจิงปิงจิงโตอะจิงปิงอะโตอะจิงติงติงโตอะจิงติง
โอ้ ยยังไม่เพื่อเพื่อเราเปลี่ยนเป็นเพื่อกันเถอะ เปลี่ยนเพื่อกันเถอะ
อันหนึ่งสองสามอันน้องสิพาไอ้ละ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 หาสัน
อ่า อ่า
ละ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าฟันสะอาดดีอยู่นะคะเดี๋ยวขยันแปรงฟันนะคะ
ไว้
อ่า แปรงเองนะทีหลังนะคะ เออหมอหมอมาหมอแปรงฟัน
เอาไปหมอไปถอนฟันให้เขาไปถอนฟันให้เขา
อ่าเดี๋ยวหมอจะตรวจนะคะเดี๋ยวหาเครื่องมือก่อนนะคะเดี๋ยวเคาะก่อนนะคะ ปักปักปัก ปักปักปักโอ้จมูกดีค่ะแล้วปึ๊บปึ๊บไว้ฟันดีค่ะ อืมป้าเอาหมอมามาคนไข้มาต่อคนไข้มามาหาหมอ เอาทำยังไงก่อนสวัสดีก่อนสิคนไข้สวัสดีค่ะก่อนคนไข้ขาเอาข้างล่างก่อนปึ๊บ อ่ะชึบ เอาสวัสดีคุณหมอก่อน
เอาข้างล่างก่อนที่ อ่าขางับออก
ค่ะ
โอ้โปะโปะ
อ่ะค่ะ อ่ะค่ะอ่ะป้าป้าโอ้ฟันข้างล่างโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้กินอะไรมาคะเดี๋ยวเออเฮ้อเลยปัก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 เออ
กินบักอึมา กินบักอึมา
เจ็บเจ็บ ปักปักปักอ๋อ
เออน่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณหมอจะแนะนำนะคะ ให้คนไข้เนี่ย
อุ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์
แปรงฟันวันละสองครั้งนะคะเช้าเย็นนะคะ
เอ้ยยักษ์ ยักษ์ เอ้ยยักษ์
โอ้ฟันข้างล่างมัน
ใครเป็นยักษ์
ฟันข้างล่างทำไมเหมือนคุณยาย
เพชรเป็นยักษ์เหรอพลอยเป็นยักษ์เหรอ
พลอยเป็นยักษ์แม่เบิ่ง
จังเลยคะ
พลอยเป็นยักษ์
ยักษ์
โอ้ยยักษ์เขี้ยวใหญ่ นี่ยักษ์เขี้ยวใหญ่ทำนี้
ได้ใบไม้ โอ้ยยักษ์
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ มีคนมายาก เฮ้ยโอ้ยน่ากลัวแล้วทำออกออกข้างอ่านี่ไงเห็นดูดูดูยักษ์
เอ้ย
ยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือเรือใบใบ ตา ตา
ยักษ์กลัวยักษ์ไหมตา
เห็นยักษ์เห็นยักษ์ไหมน่ะยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยักษ์ดิ ยักษ์ดิ
ยักษ์เขี้ยวใหญ่
ไรไทยจียักษ์
ยักษ์อีหยังเนี่ยอันนี้ยักษ์ดอกไม้ตินี่
อันนี้ยักษ์ดอกไม้จริง
อันนึงยักษ์อุปกรณ์
ยักษ์
ตื่นแม่
ดูดูยักษ์ดูยักษ์ใหญ่
ตื่นมาท่านใดหรอกพี่น้องเอ้ยข่อยล่า
อืม
ข่อยล่าอยู่ข่อย
เอายักษ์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 ใส่พันอย่ายักษ์ใส่
ขึ้นตัวไปกะมากก็หลงทาง หลงทางฟาดหัวปุ่น
ไปไปไปดูยักษ์ดูยักษ์ข้างหลัง
โอ้ย ข่อยมันสิเขาโคราช
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> บอกกับว่าได้จิ ยัน
ตื่นตื่นขึ้นมาแต่พอดีตายทีนี้นะกูโนไม่โนไม่เลย โนไม่โนไม่เลย เฮ้ยยักษ์เฮ้ยยักษ์อยู่ไหน ยักษ์อยู่ไหน
เอาสวัสดีปีใหม่กันหรือยังจ้าสองคน
ดูดูสวัสดีมาด้วยกัน
สวัสดีปีใหม่ก่อน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไอ้ลองสิพาไอ้เลาะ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  เลาะออกหาซะเลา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 ะเดี๋ยวสีสองล้อให้ไหลเลยไหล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 ให้ได้เสียงทุกคน
มาเออยักษ์โอ้ยน่ากลัว ย่ากลัวยักษ์โอ้โห
อืมเรายักษ์ยักษ์
อุ้ย
ยักษ์
กลัว มัดกลัว
เออเออทำสิ
เอ้
เฮ้ยกลัวจังเลย
ย ยักษ์ตัวดำๆนี่กลัว
โอ้ ต้องใส่อันนี้ด้วยนี่ใส่อันนี้ด้วยจะเป็นยักษ์ใส่อันนี้ด้วยจะเป็นยักษ์เลยนะคะย่าอันไงอุ้ยโดนยักษ์ดูยักษ์น่ารักจังเลย
ยักษ์ตัวนี้คือตาหักแท้
เอ้ยยักษ์น่ารัก
เพื่อนอะหยอกกันแล้ว
เอออยู่ได้
เออทำมาเบาเบา มายักษ์ตัวนี้มาเอานี้ใส่หัวด้วยเออยักษ์มายักษ์มา เห็นไหมเนี่ยยักษ์ตัวนั้นเร็วๆๆมาเอานี่ใส่หัวยักษ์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 เขี้ยวใหญ่
สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
อุ้ยดูยักษ์ดูยักษ์
อืม สวัสดีปีใหม่
โอ้ยแม่มันแลนมาเอาขึ้นกัน <laughs> หงายต่ำเลย
เอ้ ยยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ปุ้ย
ยักษ์ทุกคนทุกคนไปสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้า
โอ้ เอ อยักษ์เขี้ยวใหญ่
อย่ากัดกันนะ
เอามายายทำเออเออ
อันเราสิพาไอ้ละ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 
ไหน หายแล้ว
แม่ไปแล้วแม่แม่ไปแล้วแม่แม่
โอ้ย
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ไม่เอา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  เอานะคะโนแล้วลูกนะ
เอากันนะหนู
แม่เขาต้องเฮ็ดจังซี่บ่บัดหลัง แม่งยกจิ
เขาเขาเขารักกันอ้าวมาดูยักษ์ยายจะทำยักษ์อันนี้ยักษ์ข้าวโพด กับลูกชิ้น
พ่อไหนพี่น้องทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะจ้า สิ่งที่ไหนที่บ่ดีก็ไปกับปีเก่า แต่เมื่อคืนนี่ล่ะไปแล้ว
อืม
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้ ทุกคนทุกคนต้องมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
แม่นค่ะ
ผู้มีอยู่แล้วก็มีเติม
เออ
หมดเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ให้เจ้าให้นายฮักแพง
เออ
ได้ขีดได้กันขึ้นอีกเด้อ
เออ
ขอบคุณค่ะ
จ้า ใจกัน
คือกันจ้าคือกันจ้า
กันเด้อจ้าเด้ อ ดูแลสุขภาพผู้ใดไขมันสุขุสุขคนละจ้า
<laughs> ผู้ใด
ปีนี้หนาวครับ
ยักษ์โอ้ยบังคับยาเป็นยักษ์
โอ้ ใครอยู่ของของว่ามาของยาไปของยายไปยา
โอ้ยยักยักยัก ล้านข่อยก็ไม่ข่อยเป็นยักษ์ก็แล้วพี่น้องเอ้ย
ยาอมเหมือนกันว่าเอาไอ้ยาไอ้ยาเอาไว้ดีขันยายอม
โอ้โหอันตัวเดียวก็พอแล้วล่ะลูก
เอายัดเขาแต่ละทาง
ลูกเอาเอาอย่างนี้ข้าข้อยา
เออเลยต้องใส่อันนี้พร้อม
โอ้ย
เออ เออได้ไปได้ไปเอออยากโอ้มึงแต่งให้เลยเออแต่งให้อยากเออเออ
อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้แขววนเดียว
เอ้ยคือคือแต่อยากเออ
โอ้ยยักษ์น้อยตัวนี้ก็คือแต่ว่า
โอ้ยหันใส่กล้องนะหุ่น ว้าย
โอ้ยกลัว
โอ้ยยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยักษ์เขี้ยวใหญ่เรือพายไป
เฮ้ย
ลิงไต่แล้ว
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
ลอลิง
เจ้า
ลอลิงไต่เรา
ไปไหน
เคี้ยวหาย
เออลุกขึ้นมากันได้เลยเนี่ย
ไปอีที่ไปจกก็ได้หมอนหอบป้า เอาป้า เอาไว้นะเจ้าคนไหว
อยู่รถเลี้ยวแล้วจิ
เอาลงบ่ละยา
รถเยอะก็เอาไว้รถผ่านเออ เอานอน โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไปไหนไปไหนไปไหน
ยักษ์ไอ้ก็ยักษ์
ยักไล่กันยักไล่ไล่กัน
ยักษ์ ยักษ์
เว้ย
เอาเอาสะดือยักษ์ตัวมันมันยักษ์ ยักษ์มันยักษ์เออจะดือจะดือเออเออเออเขียวยักษ์ที่หัก
<laughs>
อย่าดึงแห้งแขวยักษ์สิหัก
เออ เออยักมายักมาแล้วยักมาแล้วโอ้ย
เอ้ยกลัวมัดกลัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้ายช่วยด้วยยักษ์กัดยักษ์กัดช่วยด้วย อ้ายช่วยด้วยยักษ์กัดยักษ์กัด
เอาว่าโอ้แม่นแม่นบ่ล้มนะเดี๋ยวนี้เอา
กลัวกลัว
กลัวไหมใครกลัวกลัวไหม กลัวยักษ์เอ้ยอยากกลัวยักษ์เอ้ยกลัวยักษ์
โอ้โอ้ โอ้
เออ
เออ เอาตาก่อยหันกล่องไปทางไหน
ต้นเตือนเสา
เออโอ้บังหูแต่มาดึง
บังหูเตะ
เออยักนะ อ้ายยักยักยัก
ยัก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 
เราลิ้นขวบยัก อย่าดึงแขวน้องสุด
เขางาบมือเอาได้ไหม อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอืม เอา
เราบังยักยักเอาไปล้างก้นก่อน
โอ้ย ซุยไปดังย้ายบับ
ดึกยังกันดึกแม่นก็
แม่เนี่ยเนี่ย
ทำ
ว้าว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 แบบนี้ว้าวว้าวบื้อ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 
โอ้ถึง
โอ้ยอยากตดโอ้ เราลิ้นตด
หัวเราะ ทั้งหัวเราะทั้งโยคะโอ้ยอยากตัวนี้บ่ว่างเขียวเลยวะ
ยักยักโอ้ ยักตัวนี้ไป
พี่น้อง
เยี่ยมน้ำเพื่อน
หนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวมามาไล่ไหมเดี๋ยวเปลี่ยนไล่ไล่ก่อนไล่นี่ไล่บ่คือวะ